คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อ แนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายของวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมพบกันวันนี้รอบบ่ายนะครับท่านผู้ชม ผมมีแนวทางมานำเสนอท่านผู้ชมสามแนวทางครับเริ่มจากแนวทางแรกนะครับเป็นแนวทางจากแอดมิสเตอร์โชคนั่นเองครับยังพอจำได้ไหมครับสำหรับ เอฟ ซี เก่านะชื่อนี้แอดมิสเตอร์โชคนั่นเองครับถ้าใครที่เคยติดตามมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาก็อาจจะจำได้นั่นเองนะครับสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะท่านให้เด่นเลขสี่แล้วก็เลขเจ็ดครับจัดมาให้สี่ชุดสี่หางครับหนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สองแล้วก็เจ็ด สามครับนี่คือแนวทางจากแอดมิสเตอร์โชคนะครับซึ่งถ้าใครที่เคยติดตามผลงานของท่านในปีที่ผ่านมานะครับเป็นอีกท่านหนึ่งนั้นที่วางแนวทางมาดีเลยนะครับสำหรับพันธมิตรของผมท่านนี้ครับ ถัดจากแอดมิสเตอร์โชคนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นพันธมิตรเก่าอีกท่านหนึ่งครับนะ ที่มีนามว่าแอดบีน้อยนั่นเองครับท่านผู้ชมยังจำแอดบีน้อยได้อยู่ไหมครับแต่ก่อนแอดบีน้อยจะใช้ชื่อแนวแนวเลขม้าสีทองอะไรประมาณนี้แหละครับแต่ว่าที่ท่านส่งข้อมูลมาให้ผมนั้นท่านเลิกใช้ชื่อนี้แล้วท่านก็ใช้แค่ว่าแอดบีน้อยนั่นเองนะครับสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนะท่านให้เด่นตัวเดียวที่เลขสี่ครับท่านผู้ชมจัดมาให้หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แล้วก็เก้า สี่ครับ แอดบีน้อย ให้เด่นตัวเดียวมาที่เลขสี่นะครับแล้วก็จัดเลขชุดมาด้วยสี่ชุดสี่หางนั่นเอง ขอบคุณแอดบีน้อยอีกครั้งครับผมนะ ผมก็ดีใจนะครับผมก็เลยอยากจะถามท่านผู้ชมว่ายังจำแอดบีน้อยได้ไหมนั่นเองนะครับเพราะว่า ท่านเองก็เคยวางเลขให้ช่องผมในปีที่ผ่านมาและก็เคยสร้างผลงานมาดีนะครับโดยเฉพาะเลขเด่นตัวเดียวของท่านนั้น ครับมาดีจริงๆนะท่านผู้ชมแต่ว่า ปีที่ผ่านมานั้นถ้าใครที่เคยติดตามนะท่านจะให้เลขชุดแค่สองชุดเท่านั้นท่านจะไม่ให้มาสี่ชุดแบบนี้นะ นะเอาละฮะขอบคุณแอดบีน้อยด้วยนะครับ ท่านสุดท้ายครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางจากเซียนกึ่มครับนี่ก็เป็นอีกท่านนะฮะ ที่เป็นพันธมิตรเก่าของผมแต่ก่อนนี้ท่านจะใช้ชื่อเซียนกึ่มร่างทองนะถ้าใครที่จำได้นะแต่ว่านะท่านเขียนมาให้แค่เซียนกึ่มเฉยๆนั่นเองนะครับนั่นก็คือคนเดียวกันนะครับท่านผู้ชม สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเซียนกึ่มให้เด่นสี่กับเก้าจัดมาให้สี่ชุดสี่หางครับสาม สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ แล้วก็เก้า สามครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครที่ติดตามแนวทางของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกแปด นี้นะครับ ในช่องเจาะเลขรวย ตั้งแต่ อี พี ศูนย์หนึ่ง มาเรื่อยๆ มาจนถึง อี พี ศูนย์เจ็ด นะครับ อี พี เนี้ย ท่านจะสังเกตเห็นเลขแนวแนวเลข เจ็ด เลข เก้า เลข สี่ วนๆ อยู่ในกลุ่ม นะพันธมิตรรวมทั้งแนวทางเลขเด่นจากตัวผมด้วย ซึ่งผมบอกท่านผู้ชมแล้วว่าผมเองก็ยังไม่ได้สรุปเป็นชุดล่าง แล้วก็ ชุดสรุปบนนะครับ ผมให้แค่เลขเด่นมาก่อน ซ้ายสุดครับแอสมิเตอร์โชคเด่นสี่กับเจ็ด ตรงกลางครับแอดบีน้อยเด่นเลขสี่ตัวเดียว ขวามือสุดครับเซียนกึ่มเด่นสี่กับเก้า ภาพรวมก็จะเด่นชนกันที่เลขสี่นะครับ เลขสี่ตัวนั้นที่ชนกันคือเลขสาม สี่นั่นเองครับผู้ชม ส่วนเลขตัวอื่นที่ชนกันนะฮะก็จะมีเก้า สี่อย่างเงี้ย ห้า สี่อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม นั่นแหละฮะเอาทั้งสาม ท่านขมวดรวมกัน ก็จะได้เลขเด่นแนวแนวเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าอยู่ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ลองพิจารณาดูนะครับนะถ้าใครที่ที่มีเลขเด่นตัวอื่นนะที่ท่าน เก่งมาดีที่สูตรของท่านเดินดีแนวทางท่านเดินดี ลองพิจารณา ร่วมกับ เลขสี่เลขเก้าเลขเจ็ดนะจากช่องเจาะเลขรวยดูนะครับทั้งพันธมิตรผมในคลิปนี้และคลิปก่อนหน้าก็ดีรวมทั้งตัวผมด้วย แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะ อย่าลืมติดตามแนวทางสรุปล่างสรุปบนจากตัวผมเองอีกครั้งนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้สรุปนั่นเองผมก็ยังรออีกหลายข้อมูลเพื่อที่จะมาพิจารณาร่วมกัน นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับแอดมินใกล้จะได้กลับไปทำงานแล้วนะครับ ผมเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสนะไปที่ท่าเรือ ระดับน้ำนั้นลดลงแล้วครับท่านผู้ชม นะผมก็ลุ้นว่าอย่าให้พายุมาอีกเลยถ้าน้ำลดลงแล้วผมก็จะกลับไปทำงานได้ผมก็จะกลับมามีรายได้นั่นเองครับท่านผู้ชมถ้าผมกลับไปทำงานแล้วผมอาจจะได้ทำคลิปน้อยลงนะฮะแต่ก็จะพยายามหาเวลาทำคลิปนำเสนอท่านผู้ชมมาคุยกับท่านผู้ชมเรื่อยๆอย่าลืมกันนะพี่น้องเด้อถ้าแอดมินได้กลับไปเฮ็ดงานแล้วก็อย่าลืมกันผมเองก็สิพยายามเฮ็ดคลิปคือเก่าครับแต่อาจสิเฮ็ดเฮ็ดหน่อยลงเพราะแอดมินนั่นก็เฮ็ดงานเนาะก็ยากนำการทำงานนั่นเองครับพี่น้องครับเพราะผมก็อยากมีรายได้ครับพี่น้องเนาะข้าม เดินทางข้ามมาไกลเดินทางมาไกลนะฮอดหม่องนี้มาเฮ็ดงานก็ย้อนอยากได้เงินอยากมีรายได้แหละครับพี่น้องอีกส่วนหนึ่งก็หวังนะ ยามใดสิโชคดีเนาะพี่น้องยามใดสิโชคดีได้รางวัลใหญ่เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดได้รางวัลใหญ่ก็อย่าลืมแอดมินคมสันนะครับเด้อโชคดีโชคหมานสุขสุขคนครับสวัสดีครับ